รยากาศดีดี ไปเดินออกกำลังกายด้วยกัน เดี๋ยวตอนเย็นจะไปดูหมอลำเพชรลำเพลิน เดี๋ยวมาเดินสักพักก่อน เดี๋ยวจะพาไปชมใบไม้ผลิ ใบไม้กำลังสวยงาม เดินไปทางทะเลกันเนาะ สวัสดีค่ะ <laughs> พาเดินก่อน เดี๋ยวมื้อแลงสิเข้ากลุ่มไปดู เขาเรียกอะไร เพิ่งตื่น เพิ่งตื่น อันนี้ชมบ้านเมืองเนาะ อันนี้บ้านที่อยู่ ออกมาจากบ้านนู้น บ้านอยู่ตรงนู้น อพาร์ตเมนต์ ทางไปนั้นก็ทางไปสนามบิน ดูค่ะ บรรยากาศเดนมาร์ก ท้องฟ้าดีมากวันนี้ บรรยากาศงามหลาย คือฝนสิตกแท้ฝั่งนี้ โอ้ ดูสีใบไม้ จะพาเดินไปดูตรงที่ใบไม้เขาแบบมันสวยเนาะ หน้านี้แบบมันก็สวยอะ บ่ได้ย่างออกมา ชวนลุงมาเดิน แกไม่มาวันนี้ มาเดินสัก 2 กิโล 3 กิโลค่อยเข้าบ้าน สิไปนั่งนอนเบิ่งเพชรลำเพลินตั่วมื้อแลง อ๋อ บ้านหลังนี้เขาเปลี่ยนหลังคา นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งหมากเนี่ย ถ้าใกล้จะคริสต์มาสแล้วดีกว่า ดู ถ้าใกล้จะคริสต์มาสแล้วนะ เขาจะมีไอ้ เป็นเหมือนหมากไอ้ เขาเรียกหมากอิหยังก็บ่รู้ เขาเอาไว้ประดับเนาะ นี่เดินมาแป๊บเดียวก็เป็นสถานีรถไฟฟ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่หนูเหลี่ยมค่ะ โอ้ย พาย่างจ้ะ เพิ่งออกจากลูกๆ มาก็เลยพาย่าง สิไปเดินออกกำลังกายสักแป๊บค่ะ เพราะว่าเพิ่งตื่น เพิ่งทำกับข้าวเสร็จ สวยงามบ่ กะเป็นอย่างหน้านี้ก็สวยอยู่เลยค่ะ สวยหน้านี้นะสวยงามอยู่ เพราะว่าเป็นหน้าแบบใบไม้เนาะนี่ค่ะ ใบไม้กำลังแบบจะผลินี่ค่ะ นี่โรงเรียนนี้ที่หนูมาเรียน มาเดนมาร์กใหม่ๆก็มาเรียนอยู่นี่แหละ ตรงนี้มันจะเป็นไปรษณีย์เนาะสมัยแต่ก่อน เนี่ย ตรงนี้จะเป็นไปรษณีย์หนูก็มาเรียนตรงนี้แหละ แต่ตอนนี้เขาทำเป็นสถานีรถ Kastrup Station แต่ก่อนมันจะเป็นโรงเรียนตรงนี้น่ะ มาเรียนตรงนี้แหละ20 ปีที่แล้วน่ะ มาเรียนตรงนี้เนาะตอนนี้เขาเป็นสถานีรถ บ้านหนูอยู่เหมือนกับถ้าเป็นบ้านเราเรียกอะไร ก็ดอนเมืองน่ะเนาะชานเมืองอะเนาะมันก็มีรถไฟรถอะไรอย่างงี้น่ะ มันง่ายมันสะดวกไง นี่ค่ะ อันนี้แค่ stop เดียวก็ไปถึงสนามบิน แต่หนูอะปั่นจักรยานไปนู่น เพราะว่าบ้านอยู่ฝั่งโน้นทำงานสนามบิน แต่ปั่นจักรยานไปก็5 นาทีก็ถึง ดูค่ะ ดูหมากไอ้นี่เบิ่งเบิ่งดู หนูน่ะชอบชอบมันงามดีแหม มันไม่ได้กินได้หรอก แต่มันแบบว่ามันสวยอะ ดูสิ ดูค่ะ ไม่รู้เขาฮ้องหมากอิหยังใบมันก็ร่วงหล่นหมดแล้ว บ้านนี้เขาขี่แต่จักรยานเด้ยุโรปเนาะ ดูค่ะอุ๊ยมันสวยจริง ๆ ใกล้จะเทศกาลคริสต์มาสแล้วดูค่ะ เขาจะเอามาประดับ กินได้บ่จ๊ะกินไม่ได้ <laughs> มันสิคือหมากเหม่าบ้านเราแหละแม่นุเรียมันกินไม่ได้ค่ะ มันกินไม่ได้ อันนี้มันสิเป็นคืออั่นมันสิเป็นบ้านเราเขาก็จะฮ้องแบบว่า นี่แหละค่ะที่หนูอยู่ก็เป็นอะพาร์ตเมนต์ตึกแต่ตึกสูง อันนี้ตึกแค่นี้แหละเขาก็จะมีแค่นี้แหละ เขาบ่ได้มีหยังมากมายหรอก ประเทศเดนมาร์กมันเป็นประเทศแบบเล็กๆ มันเป็น แค่ประชากรเขาแค่600 6 ล้านเองจ้ะ อันนี้เป็นที่จอดรถ พาไปดูใบไม้มันผลิ พาไปเดินรอบ ออกกำลังกาย เป็นคนมักไป มักเดิน มักย่างนะ นี่เราไปโน่นลอดลงมาใต้ไอ้นี่ใต้สะพานรถไฟฟ้า ช่วงนี้เด็กเขาปิดเทอมไง อาทิตย์หนึ่ง ถ้าเป็นบ้านเราก็ปิดเทอมเกี่ยวข้าวช่วยพ่อช่วยแม่อั่นตั่ว โอ้ บรรยากาศคือเลิศอะ โอ้ยตรงนี้เขา renovate ใหม่เหรอ เหมือนฝนจะตกเลยเนาะ พามาเดิน พามาเดินเฉยๆหรอก อ๋อ ดูค่ะใบไม้สวย ขอบคุณแม่นุเรียมเด้อที่เข้ามา ไม่ได้มีอะไรหรอก แค่มา พาเดินดูเฉยๆ ไม่ได้มีอะไร <laughs> บ่ได้มีหยังค่ะ แค่พาออกมาเดิน พาดูบ้านเมืองเขาเฉยๆ ไม่ได้มีอะไร มาเดินฝั่งนี้ เดินดูบ้านเมืองเขา ออกกำลังกายสัก 2-3 กิโล ค่อยเข้าบ้าน อย่าบอกว่าฝนตกเด้อ <chuckles> บรรยากาศกำลังดีมาก ไม่หนาวไม่ร้อน <clears throat> 10 กว่า 12 องศา 13 องศา 12 13 องศา มาชม มาดูด้วยกันที่เขาอยู่แบบไหนบ้านเมืองเขานี่ อันนี้คลินิก คลินิก ดูค่ะบ้านนี้เขาอยู่กันแบบเรียบง่าย อันนี้คลินิก ไม่จะมาเดินดูต้นไม้ใบไม้ เดินออกมาจากบ้านเฉยๆ โอ้ มาดูไอ้นี่ เขาจัดฮาโลวีนบ้านหลังนี้ โอ้ บ้านนี้จัดฮาโลวีนสวย นี่ค่ะ ฮาโลวีน โอ้ ดูค่ะ บ้านหลังนี้จัดฮาโลวีนสวยมากเลยอะ <chuckles> เขาจัดฮาโลวีนกัน <chuckles> จ้ะกำลัง หมอลำใช่ใช่ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะลงแล้วจะไปดูหมอลำแล้ว จะเข้ากลุ่มปิดแล้วเจอกันในกลุ่มปิดค่ะ เดี๋ยวหนูก็ไปนั่ง เดี๋ยวหนูจะไปนั่งดื่มกาแฟ เดี๋ยวก็นั่งดูหมอลำไปด้วย <chuckles> นั่งดื่มกาแฟ นั่งดูหมอลำไปด้วย <chuckles> หนูจะเดินมานั่งดื่มกาแฟตรงนี้ โอเคจ้า ไปแล้ว ไปเจอกันที่หมอลำเนาะ ไปแล้วค่ะ